จบม6เราก็คิดในใจว่าวันหนึ่งอะทุกคนต้องรู้จักฉันให้ได้ถ้ากูเดินเข้าไปในสนามแล้วคนพวกเนี้ยไอโก็เหมือนนี่เด้ออะไรอย่างเงี้ยนั่นคือที่สุดของผมแล้วอะคือมันเทอะเป็นพิธีกรครับผมเป็นพิธีกรครับไม่รู้จักพี่พห่มพี่นพิธีกรในงานเนี่ยครับบันเทิงจะแม่จ๋าสุนทรีไปทางนี้ได้ไหมครับ ถามบรบดาวัฒนาพฤกษ์ครับคนส่วนใหญ่ก็เรียกโก้ XO โก้สเตดด็อกล่าสุดก็เป็นโก้เร็วยางเงาครับแล้วมึงก็ไม้มาใส่เนี่ยต้องดูกูแต่งตัวดิคุมาทำงานา่อนถ่ายอะไรล่ะต้องบอกว่าเริ่มเป็นครอบครัวก่อนโตมากับรถอเมริกันนะ่ะพ่อขับปอนเตียกแกรนแอมปปี1973อ่ะสิ่งที่มันสะดุดตาสุดก็คือมันมีนก เพิงอยู่บนฝากระโปรงก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นสําหรับการชอบรถเขาก็ไมาครับ,รบเยีมครับอ่ะะบานใบหนึ่งใบตอนปฐมสองญาติทั้งหมดจะชมว่าผมนเก่งเรื่องรถเวลามองเนี่ยกลางคืนมองไฟท้ายเราจะชี้ถูกหมดเลยว่ารถไฟท้ายยี่ห้ออะไรมินิปาเจโร่ไมตี้ซีตองคานิว,วัลอ e ีสามเก้าแคดิแย์เปอร์โยเบนหนึ่งเก้าศูนย์เขาเท่าสแนค็คเตอร์ตาโคโรนาข้างบนโอเปิลแอสตรมามาด้าอ้าดเหนือถือขวอย่างบอสโล่เ,เนี่ยะนะ Oh. ที่บ้านผมเนี่ยเขาไม่ชอบให้ผมดูการ์ตูนแล้วก็ของเล่นเด็กคนอื่น mm hmm. ก็จะเล่นเกมแปลงร่าง,างอะไรเงี้ยแต่ผมของเล่นผมคือรถผมโชคดี mm hmm. ที่อยู่หัดใหญ่นะั mm ้น hmm. ก็เป็นแหล่งที่มีสินค้าพวกนี้เยอะผมก็จะซื้อรถเหล็ก m a t บ h b o x ์ม t เจอร์ติโตมิก้าไปไหนก็แล้วแต่ผมขอแค่อย่างเดียวมีรถเหล็กผมก็สามารถสร้างสตอรี่เรื่องราวอู่ mm hmm. การแข่งขันอะไรของผมถอย,อยู่บนฟูกได้ล้ พ่อเขาก็เล็งเห็นแล้วว่าอยู่หัดใหญ่เนี่ยผมน่าจะไม่แว้นมอเตอร์ไซค์อรมณ์แม่งได้ต้องซัดหน่อยก็น่าจะสำมะเลเทเมาแน่แน่ก็เลยตัดสินใจพาครอบครัวทั้งหมดมากรุงเทพมืงหลวงละมันก็จะมีร้านหนังสือที่เป็นหนังสือต่างประเทศหนังสือนําเข้า ไปเจอสือรถขายเขาเรียกว่าขายรถที่เมกางสือที่เขาดูป้องรีจิสทรีรถ d i ียโบคูทัชฟาร์รารีห้าหนึ่งสอรถแปลกๆที่เราไม่เคยเห็นอะเท่มากชั่วโมงนั้นขอตังค่าหลายพันอยู่ก็ซื้อผมก็มีความสุขกับรถเพราะผมไม่เคยมีรถใหม่อะผมเกิดมาผมมีแต่รถตอนเตี้ย เวลาเราไปเรียนหนังสือเราก็จะผ่านโซนที่เรียกว่าเป็นโซน5ดาวโชว์รูมขายรถ second hand first hand แล้วเป็นซปเปอร์คาร์ให้แม่ชิดซ้ายเราก็จะโงกคอดูซูป้าสกายไลน์ไอเอเซเว่นเอ็มอาร์ทูฟอร์รารี line, ่ 7, 2, โหต้องได้มีความสุขมาก แล้วก็เริ่มศึกษาจริงๆจังๆแล้วหนังสือตอนนั้นมีกี่ยี่ห้อเทคนิคแต่งรถออโตโมบิลเอ็กโอคาร์เปอร์ออปชันโฟ a คาร์จูนเ r สซิ่งขับ i o สซแล้วก็ซื้อละซื้อทุกเดือนซื้อทุกเดือนมาเป็นหนังสือนําเข้าเนี่ยก็เริ่มรู้เรื่องรถที่มันมากกว่ารถที่มันขายในประเทศละ มาเบิกเน่กับ XO a u t o s p o t แล้วก็ออโตมอบิลก็คือเป็นรถแนว JDM เป็นอะไรที่มันแบบโอ้ที่ในโลกนี้มีอย่างนี้ด้วยเหรอพี่ข้างบ้านเองเนี่ยก็ชอบรถเหมือนกันรถ,รถบ้าบอกอินลงตรงนังเลยในซอยเฮ้ยเริ่มอินเว้ยเริ่มชอบเว้ยแต่ก็เราเริ่มรู้เรื่องมามัธยมหนึ่งอะไรเงี้ยพกหนังสือรถไปโรงเรียนละต้องเก็บตังค์ไม่กินข้าวไม่กินขนมหนังสือหนังสือแบบนี้ได้อะไรเงี้ยใช่ไหมเพราะมันก็เยอะพอสมควร บ้าถึงขนาดขี่จัก,กรยานจากงามวงวานจนถึงพาเลทเขาแข่งรถที่ไหนก็คือรวมแก๊งกับเพื่อนที่ชอบรถเขามีการแข่งขันรูปแบบที่เรียกว่าออววลก็คือวิ่งเป็นไข่รถแข่งสองคันอยู่หัวท้าจุด A จุด B ็ไปเดิวพิทวอลก,ก็ได้เห็นไอดอลหลายๆคนที่เราเห็นในหนังสือเราได้เจอฮัทไทยชัยวันพีททองเจอือพี่ดอนโมเทคเฮียปุ๊ยโรตารี่พี่จ้ำพี่ชิเราได้เห็นรถประหลาดประหลาดที่แบบเฮ้ยมันมีด้วยวะนั่นก็จุดประกายผมอีกอย่างหนึ่งแล้วหลังจากนั้นกลับมาอยากรู้ข้อมูล ไอ้รถที่เราเห็นมันชุดแต่งอะไรเดินไปานหนังสือเพื่อจะไปหาไอ้หนังสือดูป้องอีกเหมือนเดิมแ,แล้วก็เห็นวิดีโอ vhs มงละพันสองร้อกว่าบาทเราได้เห็นรถแบบที่เราเห็นที่ brc อ่ะโอ้โหพี่นี่เขาแบบหัวก้าไกลอ่ะเขาเป็นรถดิฟสไตล์ญี่ปุ่นกันละอลังการตื่นตาตื่นใจก็เก็บตังค์ซื้อเปิดหนังสือออปชั่นอะไรนี้ก็ไปกันใหญ่เลยตะเ,เลยเขาเนี้ก็หลุดโลกไปเลย รถคันแรกที่ผมได้ขับมันก็คือรถ v o l ks w a g e n ที่เป็นรถแคมเปอร์รถตู้นะก็แต่งเราไม่ได้ชอบหรอกแต่มีรถชั่วโมงนั้นวัยรุ่นนะมีก็ดีก็ไม่มีแล้วก็รถตู้ไปโลเตีย้ทำนั่นทำนี่พ่อผมเนี่ยก็แอบอ่านหนะังสือรถที่ผมซื้อเขาก็คงซึมซับอะไรไปพอสมควรเขาก็มองว่าเราเนี่ยไม่ไม่ไม่ไม,ไม,ไม่คงไม่ชอบโฟก็่ะละเขาก็ยกวนโวให้เรามาจะเป็นเครื่องเดิมแล้วเครื่องมันใกล้แล้วว่า ใกล้จะพังอะเราก็ทําให้พังให้สมใจอยากไปเลยไม่มีอะไรยากพ่อให้ตังมาไม่ถึงแสนนะครับก็วางเครื่องครับคนอื่นในมหาลัยแม่งยังแค่เจเดียวอะแต่กูสองเจอะวิ่งอย่างนี้แต่สี่เลนไปครบหมดอะ,อะมันก็ดึงคนเข้ามาจริงๆอะ่ะแล้วขับวันโวคนที่ใช้วันโวก,ก็มาคุยกับเราแล้วเปิดฟังกโปรงคนที่ขับเจก็มาคุยกับเรามันก็เป็นคอมมูนิตี้ขึ้นมาโดยอัตโนมัติและทำให้เราแบบรู้จักคนไปเยอะแยะมากมาย พี่บอยพี่บอยเชงนะครับให้ผมมาเป็นคนดูแลการแข่งขันบนถนนเลยกินเงินกันนี่แหละครับเราก็เห็นพวกเนี้ยที่อยู่ในหนังสือเนี่ยมากองอยู่ตรงนี้หมดเลยแล้วเราเป็นคนปากแบบเนี้ยเสียงดังโวยวายก็ได้รู้จักพี่ๆพ,พ,พวกนี้แล้วพวกพี่พวกนี้เขาก็เอ็นดูเราเพราะเราเป็นคนสนุกผมก็ได้รู้จักไอ้พวกพี่ๆที่อยู่ในหนังสือฝันมันก็เลยเป็นจริงไนงะสำเร็จไปแล้วหนึ่งเปาะ คิดใจว,ว่าการเล่นรถของเราประสบความสำเร็อและและเราไม่ต้องการเลยที่มันดีกว่านี้ละโอชีวิตแม่งดีมันมีโอกาสเข้ามาอีกเก่งเลสิ่งเว็บชวนผม,มไปเป็นพิธีกรงานแข่งแบล็กวอลเคยเป็นดต่เชียร์แขกให้เขาลงเงินแต่ไม่เคยถือไมโครโฟนเราก็เป็นคนสุกอยวิละมันก็เฮฮาปาร์ตี้มันก็เป็นมิติใหม่ในการภาคการแข่งขันชุมคอนะ๋อหนักเลยยิ่งพพดยิ่งโชว์เขาวงกลมหนะ่อยสามลูกติดกันตัวผมเคยไปอยู่ในหนังสือออปชั่นด้วย ลงคู่กับสปีดดีแต่ผมเป็นรูปเดียวเลยนะแล้วเขาเขียนชื่อผมข้างล่างเลยนะ mm hmm. แจ๋วมากก็เป็นภาคภูมิใจ mm hmm. พี่แป๊ะก็เอาผมไปเป็นพิธีกรจูนบาย mm hmm. เป็นอย่างในรูปแบบ VCD หนังสือที่แถม VCD ภาคด้วยเป็นพิธีกรใน VCD ด้วย mm hmm. ก็ไปกันใหญ่ เด็กเลวหนึ่งคนที่พัฒนาตัวเองได้จากการไขว่คว้าและอยากจะเรียนรู้จนวันนี้หมดยุคหนังสืออ่ะมันเป็นยุคอิอนเทอร์เน็ตผมก็ยังเปลี่ยนพฤติกรรมในการเสพข้อมูลข่าวสารผมนอนดึกมาก 1. คือเราเป็นนักพูดเราต้องดูนักพูดด้วยกัน 2. ผมอัปเดตข่าวสารเรื่องรถผมไปแบบทั่วโลกเพื่ออาชีพของผม เพื่อสร้างรอยยิ้มเวลาผมทำงานในหน้าที่ของการเป็นพิธีกร้ก็หมดเลยรวด <laughs> ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเร็วมากในช่วงเวลาไม่กี่ปีก็คือในยุคของโซเชียลก็ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ผมก็เป็นพิธีกรของ x a u t โ s p ต r t มีช่องเป็นของตัวเองก็คือช่อง Street Dog เป็นปรากฏการณ์ที่เร็วพอสมควรกระแสซับแบบภายในแป๊บเดียว อย่าหยุดที่จะเรียนรู้ว่าผมมีหนังสือเยอะมากมันมันเป็นภูเขาเลยอะ่ะนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้ผมมีวันนี้ทั้งหมดนี่คือฝันของผมแล้วฝันของคุณล่ะลีโอมีฝันมันกว่า ลีโอรวมกันมันกว่า